สวัสดีครับ ผมขวัญแกซี่นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกการใช้ winch จะมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆว่าผมต้องติด winch ขนาดเท่าไหร่ winch แบบสลิงหรือเชือกอันไหนดีกว่ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกใช้ winch เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราเองใช้งานประเภทไหนใช้งานยังไงน้ำหนักลากจูงเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้บรรทุกของถ้าเราดูน้ำหนักของตัวรถกระบะตอนเดียวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณตันครึ่งถึงสองตันนะครับถ้าเราไปบรรทุกเนี่ยบ้านเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบรรทุกกันในน้ำหนักประมาณสัก สองถึงสาม ตันรวมทั้งน้ำหนักตัวรถและน้ำหนักบรรทุกแล้วเนี่ยก็จะต้องอยู่ประมาณห้าตันนะครับจะเลือกใช้ winch กี่ปอนด์สินค้า winch ตัวต่างๆรุ่นต่างๆเนี่ยเวลาที่เขาระบุมาเนี่ย เขาจะระบุมาว่า winch ตัวนี้กี่ปอนด์นะครับจะได้ยินกันบ่อยๆ winch ตัวนี้กี่ปอนด์อย่างเช่นตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย ปอนด์จะเลือกยังไง ให้เราคำนวณง่ายๆว่าถ้า winch เก้าพันห้าร้อย ปอนด์เนี่ยแรงดึงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่ ตันครึ่งถ้าเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ก็จะอยู่ประมาณ ห้าจุดสี่ ตันนะครับหรือว่าเป็นรุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้มีพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์เงี้ย ก็อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ตันเราก็ต้องคำนวณดูว่าแรงดึงวินเท่าไหร่ถึงจะพอถึงจะเลือกใช้นะครับให้เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ เอาง่ายๆรถเที่ยวที่อยากมีวินเพื่อไว้ช่วยเหลือตัวเองในขณะที่ไปเที่ยวแล้วมีติดลมซึ่งไม่ได้หนักมากอะไรมากมายอย่างเช่นเป็นรถสี่ประตูกระบะสี่ประตูหรือเป็นรถ พี พี วี เช่นพวก Fortuner ซึ่งมีน้ำหนักก็อยู่ประมาณสักสองตันกว่าๆเราก็อาจจะใช้วินแค่ เก้าพันห้าร้อย ปอนด์ซึ่งมีแรงดึงอยู่ประมาณสักสี่ตันครึ่งก็สามารถลากรถเราขึ้นได้แล้วนะครับสองสลิงกับเชือกถามกันบ่อยเลยต่างกันยังไง แรงดึงสามารถดึงได้เท่ากันนะครับมันก็จะต่างที่ความทนทานนะครับเชือกเป็นเชือกซินเทติกพวกนี้มีโอกาสที่จะผุได้นะครับเราติดวินไว้หน้ารถเนี่ยตากแดดตากฝนโอเคมันอาจจะซ่อนอยู่ในกันชนของเราก็จริงแต่มันโดนน้ำจากละอองน้ำจากการวิ่งบนถนนหรือโดนแดดความร้อนที่อบอยู่ตลอดเวลาพวกนี้นานๆมันก็ผุได้นะครับมันจะผุเร็วแต่ถ้าเป็นสลิงเนี่ยอายุการใช้งานจะยาวนานกว่า แต่ทำไมต้องผลิตเป็นเชือกมาให้เพราะว่าเชือกโอกาสที่มันจะแตกเป็นเส้นๆแล้วมันมาบาดมือเราเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันก็เหมาะกับคนที่ใช้งานเบาๆนะครับไม่ได้ใช้บ่อยแต่ถ้าเราใช้สำหรับรถบรรทุกสินค้าการเกษตรอะไรต่างๆซึ่งต้องใช้อาทิตย์หนึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อความทนทานและความแข็งแรงจริงๆผมแนะนำให้ใช้เป็นวินสลิงซึ่งราคาซื้อขายจริงๆก็วินสลิงก็จะถูกกว่าด้วยนะครับ หลังจากเลือกน้ำหนักแรงดึงได้เลือกว่าจะใช้เชือกหรือใช้สลิงได้แล้วมันก็เป็นยี่ห้อซึ่งวินเองในเมืองไทยผมว่าตอนนี้น่าจะมีเป็นสิบยี่ห้อนะครับแต่สำหรับของทางร้านเองเนี่ยเราจะมีหลักๆอยู่แค่สามยี่ห้อก็จะมี Top Speed นะครับตัว Top Speed เนี่ยก็จะเป็นวินในกลุ่มที่ราคาไม่สูงมากเริ่มต้นที่ตัวละหมื่นกว่าบาท แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้เพราะว่าเวลาที่เราจะเลือกสินค้ามาขายให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องดูเรื่องของการรับประกัน สอง เรื่องของอะไหล่วินที่มีอะไหล่เอามาขายให้ลูกค้า สองถึงสาม ปีหมดประกันไปแล้วอยากซ่อมสามารถซ่อมได้เรามีอะไหล่ให้ซึ่งสามารถใช้งานได้เหมือนกันแรงดึงทุกอย่างก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นอีกสองยี่ห้อนะครับก็จะมี warn นะครับ warn นี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีซึ่ง warn เองก็มีหลายรุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็น warn Evo สิบสอง แล้วก็จะเป็นกลุ่มของวินของตัว ironman นะครับก็จะมีทั้งเชือกทั้งสลิงเหมือนกันนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมแวะเข้ามาคุยกันที่ร้านได้นะครับว่าตัวไหนหรือว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่เลือกตัวไหนดีให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับถ้าสนใจยังไงก็สอบถามมาได้นะครับไม่ว่าจะทางหน้าเพจหรือทางช่อง YouTube หรือว่าจะทาง Line OA ของเรานะครับหรือเบอร์โทรที่ให้ไว้ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ